ต่อกันแบบนี้นะคะส่งผลกระทบในหลายพื้นที่แต่ว่าขณะเดียวกันก็ส่งผลดีในหลายพื้นที่ด้วยเช่นเดียวกันเขื่อนลำตะคองเองตอนนี้ยังคงมีแผนบริหารจัดการน้ำต่อไปค่ะ นายสิทธิโรจน์กองแก้วผู้อำนวยการโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาลำตะคองเปิดเผยว่าฝนที่ตกลงมาอย่างต่อเนื่องตลอดช่วงเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาส่งผลดีค่ะต่อสถานการณ์น้ำในอ่างเก็บน้ำลำตะคองตั้งแต่วันที่ 1 ถึง 30 กรกฎาคมปริมาณฝนที่ตกเหนือเขื่อนลำตะคองทำให้น้ำไหลลงอ่างทั้งสิ้น 8.644 ล้านลูกบาศก์เมตรซึ่งแม้จะไม่มากนักนะคะแต่ก็ทำให้มีน้ำมาเติมส่วนที่มีอยู่เพิ่มขึ้นเล็กน้อยเนื่องจากตลอดทั้งเดือนทางโครงการมีการระบายน้ำออกจากอ่างเพื่อส่งให้ท้องถิ่นได้ใช้ผลิตประปาและหล่อเลี้ยงระบบนิเวศรวมทั้งสิ้นกว่า 13 ล้านลูกบาศก์เมตรล่าสุดค่ะเขื่อนลำตะคองมีปริมาณน้ำใช้การได้ 48.91 ล้านลูกบาศก์เมตรคิดเป็นร้อยละ 15.55 ของความจุและคาดว่าในช่วงเดือนสิงหาคมถึงตุลาคมจะมีฝนตกลงมาเติมน้ำในอ่างเก็บน้ำลำตะคองได้อีกซึ่งแม้จะมีฝนตกในช่วงปลายฤดูกาลของทุกปีแต่ตอนนี้ทางเขื่อนยังคงใช้แผนบริหารจัดการน้ำต่อไปโดยเน้นการอุปโภคบริโภคเป็นหลักค่ะ
พาคุณผู้ชมไปต่อที่จังหวัด